สวัสดีค่ะป้าแว่นชาแนลค่ะ วันนี้ป้าแว่นจะมาทำที่ติดผมค่ะ มันมีกิ๊บติดผมอันนึงที่ป้าแว่นใช้มานานแล้วรู้สึกว่าเบื่อแล้วค่ะมันเก่า มันใช้นานแล้วก็เกิดความเบื่อก็เลยอยากจะเปลี่ยนแปลงรูปแบบใหม่ ป้าแว่นเลยจะมาพาทำนะคะ วันนี้ วัสดุที่เราต้องเตรียมก็จะมีกิ๊บหนีบผม กากเพชร กาวยางนะคะ ที่ใช้ติดนะคะ แล้วก็ พู่กันสำหรับป้ายนะคะแต่ถ้าเราไม่มีพู่กัน เรามีคัตเติ้ลบัดก็สามารถใช้แทนกันได้ค่ะติดตามชมเลยค่ะ ก่อนอื่นนะคะเราก็จะต้องเช็ดทำความสะอาดตัวนี้ก่อน ให้มันไม่มีฝุ่นเกาะนะคะตัวนี้เราจะทำตั้งแต่ข้างบนนะคะไม่ได้ทำทั้งล่างด้วยเพราะฉะนั้นเราก็เช็ดแต่ข้างบนก็ได้ค่ะหลังจากนั้น เราก็ ใช้กาวยางนี่แหละค่ะ ป้ายลงตัวบน พัดข้างบนนี้นะคะ <coughs> ป้ายเลย ป้ายให้ทั่วเลยนะคะตามแนวของเขาค่ะ ตัวนี้ทำง่ายค่ะก็เราก็จะได้ที่ติดผมแบบใหม่ เปลี่ยนบรรยากาศนะคะ ป้ายให้มันฉ่ำนิดนึงเพราะว่ากากเพชรเขาจะได้ติดหนาหน่อย เมื่อเราป้ายอย่างนี้แล้วนะคะ ป้ายได้แล้ว คือเราต้องป้ายให้มันมีความฉ่ำนิดนึงนะคะเขาจะได้เกาะตัวกากเพชรเขาจะได้เกาะติดทนนะคะ เมื่อเราป้ายเสร็จแล้วนะคะ เราก็ต้องหาที่รองหน่อยเพราะเราจะโรยกากเพชรนะคะ มันก็เป็นวัสดุที่ซื้อได้ง่ายๆนะคะตามร้าน10 บาท20 บาท ที่นครพนมเขามีร้าน20 บาทกับร้าน10 บาทแต่ตัวนี้ป้าซื้อที่ร้าน10 บาทค่ะ พอเราทำอย่างนี้ได้แล้วนะคะเราทิ้งไว้สักนิดนึงให้เขาเริ่มแห้งนิดนึงแต่ไม่ถึงกับแห้งมากเลยนะคะยังคงความฉ่ำอยู่เราก็โรยเลยค่ะ เราก็โรยให้ทั่วนะคะ คือไอ้เราโรยเยอะก็ไม่เป็นไรนะคะ เพราะเดี๋ยวเวลาที่เขาเกาะจนหมดละไอ้ส่วนต่างที่มันเหลือ มันก็จะหล่นลงมาเอง ค่ะ แล้วก็เคาะเอาส่วนต่างออก แค่นี้ก็เรียบร้อยแล้วนะคะ ง่ายไหมคะเห็นไหมคะ เราใช้ต้นทุนแค่ไม่เท่าไหร่เองนะคะเราก็จะได้ที่บีบผมมวยแบบใหม่ไอตัวส่วนเกินที่อยู่ข้างล่างเราก็ปัดออกนะคะ อย่างนี้ ทิ้งไว้เราต้อง หลังจากที่เราทำเสร็จนะคะรูปร่างหน้าตาเขาก็จะออกมาในลักษณะอย่างนี้ค่ะ แต่ว่ามันก็ยังคงมีไอ้ตัวกากเพชรที่หล่นลงข้างๆเราต้องมาทำความสะอาดก่อนนะคะการทำความสะอาดเราก็ไปหาแปรง มาปัดก็ได้ค่ะหรือใช้อะไรก็ได้ค่ะที่เรามีในบ้านปัดเพื่อทำความสะอาดตัวนี้ให้เรียบร้อยนะคะ เวลาเราใช้เขาจะได้ไม่หล่นติดผมเรา เป็นการลงทุนเปลี่ยนแปลงรูปโฉมใหม่ของที่หนีบผม ที่ไม่ได้ใช้ต้นทุนมากเลยค่ะ ตัวนี้เป็นสีเขียวปีกแมงทับนะคะแต่กากเพชรก็มีหลายสีนะคะใครชื่นชอบสีไหนก็ใช้สีนั้นมาใช้ทำนะคะ แล้วตัว อุปกรณ์เรานะคะ อย่างเช่นตัวนี้นะคะ เมื่อเราใช้ติดกับตัวปูนกาวแล้วนะคะมันก็จะ เวลามันเย็นมันก็จะแข็งตัววิธีที่เราจะนำกลับมาใช้ได้อีกเราต้องเอาตัวแปรงนี้แช่กับทินเนอร์ไว้นะคะ ทินเนอร์จะทำให้ตัวกาวไม่ติดนะคะตัวนี้ป้าแว่นก็จะเทลงนิดนึงเพื่อแช่แปรง เพื่อได้กลับเอามาใช้ใหม่ค่ะ ตัวทินเนอร์นี่เขาจะช่วยไม่ให้ กาวยางที่เราใช้น่ะ มันติดแข็งกับตัวแปรงนะคะแค่นี้เราก็กลับมาใช้ใหม่ได้อีกค่ะ นี่ค่ะ เราก็ได้ที่ติดผมสวยๆเก๋ๆในรูปแบบของเรานะคะ หากท่านใดที่ชื่นชมและชื่นชอบป้าแว่นฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะคะขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ